สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับของ Laswim เป็นโมเดล เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ Series นะครับ Laswim เอส อาร์ Series เป็นเครื่องเกลือเล็กครับสำหรับสระว่ายน้ำขนาดเล็กสระว่ายน้ำบ้านขนาดเล็ก ที่มีขนาดไม่เกิน สี่สิบห้า คิว หรือ สี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวนี้ Laswim เอส อาร์ นะครับซีรีส์ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับ อี ซี Series รุ่นซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ขายดีมากที่สุด นะครับ ตัวนี้นะครับ เอส อาร์ Series ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับ Maximus นะครับที่เป็น แอล เอส นะครับเพียงแต่ว่าเราทำเป็นคนละแบรนด์เท่านั้นเองนะครับเพื่อจำหน่ายคนละช่องทาง แต่สินค้าคือตัวเดียวกันนะครับ ข้อดีก็คือที่ชวนทุกท่านคุยวันนี้ครับเครื่องเกลือเล็กตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเกลือที่น่าสนใจมาก มีการใช้งานมาแล้วนะครับประมาณ สี่ ปีนะครับเครื่องเกลือรุ่นนี้ มีการปรับแก้จุดบกพร่องต่างๆมาเป็นอย่างดีมากนะครับในรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็น เอส อาร์ Series นะครับน่าสนใจกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับความคุ้มค่าข้อที่หนึ่งครับตามสไตล์ของ Laswim เลย Simple นะครับเป็นเครื่องเกลือที่ง่ายทุกอย่างเลย ติดตั้งง่าย นะครับดูแลบำรุงรักษาก็ง่าย ที่หน้าปัดหน้าจอเนี้ยนะครับให้ดูเลยนะครับไม่ได้มีฟังก์ชันที่สลับซับซ้อนอะไรนะครับมีปุ่มเปิดปิดนะครับมีปุ่มที่เป็น half นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเพิ่มหรือลดกำลังการผลิตนะครับให้ทำงานเต็มที่หรือทำงานแบบครึ่งหนึ่งนะครับรวมไปถึงปุ่มที่เป็นปุ่มสำหรับสลับขั้วเซลล์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นนาฬิกาตัวนี้ก็คือเป็นการ ตั้งเวลานะครับในตัวเครื่อง ของน้องได้เลยนะครับนี่คือความสุดยอดนะครับตัวเล็กๆแบบนี้ทำงานง่ายๆปรับง่ายๆที่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับความคุ้มค่าอีกข้อหนึ่งนอกจากง่ายแล้วนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเกลือที่ใช้งานได้นะครับเป็นอย่างดีมากเขามีระบบ self cleaning หรือระบบทำความสะอาดตัวเองเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกเวลาได้ที่หน้าจอ display นี่เลยนะครับมีตัวนี้ สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วก็ สิบสอง ชั่วโมงสำหรับสระว่ายน้ำที่อยู่ต่างจังหวัดมี โลหะหนักเยอะก็ให้สลับขั้วเซลล์เร็วหน่อย อาจจะสัก สี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับสำหรับสระกรุงเทพก็สัก แปด ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงก็ยังได้นะครับเรามาดูข้อถัดมานะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะมีระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะเหมือนกันกับรุ่นพี่ที่เป็น อี ซี Series เลยก็แจ้งเตือนนะครับมีอะไรบ้างอุณหภูมินะครับถ้าเกิน สี่สิบห้า องศาหรือต่ำกว่า สิบ องศาก็จะมี Error Code นะครับแจ้งเตือนที่หน้าจอ พร้อมกับมีเสียงเตือนด้วยค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับน้ำไม่ไหลก็จะมี Error Code นะครับแจ้งเตือนซึ่งเป็น อี สาม นะครับ อี สี่ อี ห้า ก็เหมือนกันกับเครื่องเกลือ อี สี่ เลยนะครับ ถ้าเป็นเกลือต่ำนะครับก็จะแจ้งเตือน อี ห้า นะครับ ถ้าเกลือสูงก็จะเป็น อี สี่ เช่นเดียวกันเลยนะครับ มีการแจ้งเตือนที่ง่ายนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ เครื่องเกลือรุ่นนี้นะครับเขาจะมีตัว ที่เป็นตัวตรวจจับการไหลนะครับ ในหัวข้อที่เป็น safety นะครับ ในหัวข้อที่เป็นความปลอดภัยเนี่ยนะครับ ป้องกันเซลล์กระบอกเซลล์แตก เครื่องเกลือเล็กตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวที่เราเรียกว่า flow switch นะครับ การจับการไหลก็จะมี flow switch นะครับ ในเครื่องเกลือทั่วไปแล้วก็อิเล็กโทรดร้อยละแปดสิบนะครับของเครื่องเกลือที่อยู่ในตลาดที่ขายดีๆกันเนี่ย เป็นอิเล็กโทรดกระบอกเซลล์จะแตกบ่อยนะครับ ถ้าตัวไหนที่เป็นตัว flow switch แบบอย่างนี้ครับ ตัวเล็กนะครับแบบอย่างนี้แต่มี flow switch สุดยอดมาก โอกาสที่เซลล์จะแตกเนี่ยก็มีน้อยมากนะครับ ประกอบกับการทำ body มาใหม่ที่แก้ไขมาอย่างดีมากนะครับ ตัวนี้ body แข็งแรงนะครับ ก็จะเป็นข้อดีไปอีกข้อหนึ่งนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ รวมไปถึงการใช้งานที่ง่ายไม่ได้สลับซับซ้อนนะครับ สุดยอดมากครับตัวนี้ครับ มีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ มีรุ่นที่เป็น ห้า กรัมต่อชั่วโมงนะครับ อาร์ เอส ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แอล เอส ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ แอล เอส หนึ่งร้อย นะครับ ตัวที่โชว์อยู่วันนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อย ก็คือรุ่น ห้ากรัมต่อชั่วโมง เจ็ดจุดห้า กรัมต่อชั่วโมง และรุ่น สิบ กรัมต่อชั่วโมงนะครับ ในตลาดนะครับที่เป็นคู่แข่งครับ หลายๆยี่ห้อเลย สู้ตัว Laswim เอส อาร์ นี้ยากพอสมควร นะครับ ในเรื่องของความง่ายเขาง่ายกว่า ในเรื่องการฟังก์ชัน การใช้งาน การติดตั้ง ก็ง่ายกว่า นะครับ ไม่ได้สลับซับซ้อนที่สำคัญเลย ในเรื่องของราคาไม่มีใครเขาสู้ได้แน่นอน เครื่องเกลือตัวนี้เป็นจึงเป็นเครื่องเกลือ Laswim ที่ขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากรุ่นพี่ อี ซี Series เอส อาร์ Series ครับ เป็นน้องใหม่ที่ขายดีมากๆ เราไปดูในหน้านะครับ Shopee นะครับของ winwinpool Shop ครับ เป็นสินค้าขายดี ขายดีมาก รวมไปถึงในหน้าเว็บไซต์ก็ดี รวมไปถึงการทำชุด complete set ที่เป็นสระ pool วิลล่านะครับสระเล็กๆนะครับ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ เลือกตามขนาดสระได้เลยนะครับ ราคามันไม่แพง ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ราคาแบบอย่างนี้นะครับ ทีมงานผมก็มีกำไรอยู่ระดับหนึ่ง พอที่จะ service กันได้ที่สำคัญในเรื่องของ spare part อะไรพวกนี้นะครับ มีที่ winwinpool เลย น่าสนใจกันเลยนะครับ เป็นเครื่องเกลือเล็กที่ เข้ามาเติมเต็มในวงการได้อย่างลงตัวมากที่สุด วันนี้ครับ เราที่เราคุยกันมาทั้งหมดครับ สินค้าดีๆแบบอย่างนี้ มีจำหน่ายในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop หรือจะเข้าไปช้อปปิ้งใน Shopee ก็ได้นะครับ เครื่องเกลือนะครับ Laswim เอส อาร์ Series นะครับช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย หรือมีคำถาม ข้อไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามทีมงาน winwinpool หรือทุกช่องทางการติดต่อนะครับ วันนี้ผมพิชาจากลาไปก่อนนะครับ กับเครื่องเกลือที่สุดแสนจะ simple นะครับ smart นะครับ น่ารักเท่ๆแบบนี้รวมไปถึง safety ปลอดภัยด้วย flow meter แล้วก็ระบบการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อไฟฟ้ามีการขัดข้องต่างๆนะครับ สุดยอดมากครับตัวนี้ครับ พบกันในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop วันนี้จากลาไปก่อน สวัสดีครับ